อุลตร้าแมนไกอา
ギリギリまで頑張ってギリギリまで踏ん張ってピンチのピンチのピンチの連続、そんな時ウルトラマンが欲しい。自分のパワーを信じて飛び込めばきっとつかめるさ、勇気の光。うぬぼれるなよ、邪悪な願い、最後の力が枯れるまでここから一歩も下がらない。ギリギリまで頑張って、ギリギリまで踏ん張って、どうにもこうにもどうにもならない、そんな時ウルトラマンが欲しい。ウルトラマンガイア。
ตอนที่ ยี่สิบสี่ การตัดสินใจของอากู
หยุดนะอย่าขยับไปได้ก้าวเดียว ยิง
มีรายงานด่วนจาก Geo Base ว่าผู้บุกรุกเข้ามาในหน่วยเก็บข้อมูลค่ะ
ผู้บุกรุกเลย
ภาพจากกล้องวงจรปิดมาถึงแล้วล่ะค่ะ
จิมิยะฮิโรยะ
ใช้ได้เหมือนกันนี่ กล้าบุกเข้าไปจากประตูหน้าเลยทีเดียว
หรือว่า นี่จะเป็นการประกาศสงคราม
เปิดประตู ออกไปหมดแล้ว ถ้าขัดขืนแล้วออกมามอบตัวซะดีๆยังไงก็หนีไปไม่รอดหรอก
นี่มัน
มาช้าไปเลยเนี่ย
อาโก
มันได้ข้อมูลอะไรไปจากคอมพิวเตอร์ของเรา
ข้อมูลทั้งหมดของปรากฏการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ครับ
งั้นข้อมูลของซอนเนลที่ภูเขาบีโฮก็ด้วยสินะ
ครับ เหล่าสัตว์ประหลาดในโลกที่เคยถูกปลุกขึ้นมาด้วยฝีมือของผู้นำมาซึ่งความวิบัติที่ตอนนี้เข้าสู่ภาวะจำศีลตำแหน่งของพวกมันก็อยู่ในข้อมูลที่ถูกขโมยไปด้วยนะครับ
อเมริกา รัฐอาริโซนา สกอตเดล
สุดยอดสุดยอด
เย้
อะไรเนี่ยโยเกะโยเกะโอ้โน
อะไรอ่ะ
โอ้ฝรั่งกำลังลำซิ่งเพลิน
โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้ ยักษ์ยักษ์ ใจแอน
ศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์เชื่อว่า สิ่งที่ฟูจิมิยะกำลังทำคือสิ่งที่ถูกหรือเปล่าครับ
คามุ ดูท่าคราวนี้เจ้ายักษ์สีฟ้าจะไปโผล่ที่เม็กซิโก ฟูจิมิยะเริ่มจะทำอะไรอีกแล้วเนี่ย วิธีที่จะใช้เพอร์เซลเข้าควบคุมสัตว์ประหลาดก็ล้มเหลว เพราะอะไรกัน
ดูเหมือนฟูจิมิยะ จะเลิกล้มความคิดที่จะควบคุมสัตว์ประหลาดไปแล้ว มาคราวนี้ คงทำเรื่องที่น่ากลัวกว่าเดิมหลายเท่า
มนุษย์ยักษ์สีฟ้าปรากฏตัวขึ้นที่เทือกเขาเกรย์ออสเตรเลียค่ะ
กองทัพอากาศของหน่วยเซาท์แปซิฟิกกำลังเคลื่อนพลเข้าไปสกัดแล้วค่ะ
คราวนี้อย่าให้มันหนีรอดไปได้
ขณะไปดูจากออสเตรเลีย ก็ไปปรากฏตัวที่ซิมบับเวแอฟริกาปะทะกับกองกำลังของกาดแต่ก็ฝ่าวงล้อมหนีไปได้
ว่ายังกับตุ่นในเกมตีตุ่นเลยฮะ ถ้าหากสิ่งที่หมอนั่นมันเล็งเอาไว้ คือการทำให้สัตว์ประหลาดทั่วโลกอาละวาดแล้วล่ะก็
โว้ย ทำอะไรนะครับ
รถคันหลังนั่น ตามเรามาตั้งแต่ออกจาก จี โอ Base แล้ว
จริงๆนะคะ ฉันไม่ได้มาเพื่อทำงานจริงๆ
แล้วตามพวกเรามาเพื่ออะไรอ่ะ
ก็เพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะสิคะ ฉันน่ะ แค่อยากจะเจอเขาอีกสักครั้ง
หรือว่า คุณเองก็ตามหาฟูจิมิยะ
ฉันรู้ตัวดีว่าอาจจะช่วยอะไรไม่ได้ แต่ว่า แต่ว่าขอให้ได้พบเขาอีกสักครั้งก็ยังดีค่ะ
Commander ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องยับยั้งการฟื้นขึ้นมาของสัตว์ประหลาดเหล่านั้นให้ได้
ที่ญี่ปุ่นเองก็มีจุดที่ต้องดูแลถึงสองจุด จุดที่หนึ่งคือคิวชูตอนเหนือและอีกจุดคือที่นี่เขาชิชิบุที่โกเมนอสเคยปรากฏตัวครับ
ตอนนี้ทีมฟอลคอนกับทีมโครแยกกันไปแต่ละจุดแล้วครับ
ลีเดอร์อินางิคะ นี่เราต้องต่อสู้กับอุลตร้าแมนจริงๆเหรอคะ
ไม่ว่าอะไรเราก็จะต้องทำ เพราะมันเป็นหน้าที่ของพวกเรานี่
ซาโตชิคุง ออกมาตากลมแบบนี้น่ะจะไม่ดีต่อสุขภาพนะจ๊ะคุณหมอเคยเตือนแล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ขอโทษครับ แต่ผมรู้สึกว่าท้องฟ้าคืนนี้มันแปลกๆอยู่นะครับ
อืม
ไม่มี เวลาแล้ว ที่นี่สินะ
จากทีมโครมนุษย์ยักษ์สีฟ้าปรากฏตัวแล้วค่ะ
ออกมาแล้ว ฟูจิมิยะต้องอยู่ใกล้ๆแถวนั้นแน่
ลีเดอร์อินางิขอคำสั่งโจมตีค่ะ
Commander มนุษย์ยักษ์สีฟ้านั่นไม่ใช่พวกเดียวกับเรา
Go ahead.
รับทราบ เริ่มการโจมตีได้ ทำไมถึงไม่หลบการโจมตีล่ะ
เยี่ยม เอ๊ะ มนุษย์ยักษ์สีฟ้ามัน
หายไปแล้ว
ก่อนอื่นเขาบอกไว้ก่อนเลยนะ ถ้ามันขัดขืนแล้วก็ ฉันจะยิงโดยไม่ฟังอะไรทั้งนั้น แล้วเธอก็ห้ามมาขวางด้วยรู้ไหม
ที่ฟูจิมิยะปรากฏตัวออกมาเพื่อเจอกับเธอเนี่ยมันต้องมีสาเหตุอะไรแน่ๆ
น่าจะแค่ บังเอิญนะคะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เพราะมันเกิดขึ้นไม่บ่อยหรอก แล้วก็ทำให้คนสองคนมาเจอกัน จึงเรียกบังเอิญไม่ใช่เหรอคะ
เอ๊ะ ฟูจิมิยะ นายคิดว่าคำตอบของคริสถูกต้องเสมอ ที่ว่าการช่วยโลกต้องกำจัดมนุษย์ทิ้งเท่านั้น นายเชื่ออย่างนั้นจริงๆเหรอ และที่ศาสตราจารย์อินาโมริต้องตายไปนะเพราะอะไรอ่ะ ตอบมาสิฟูจิมิยะ
คุยกับมันไปก็เปล่าประโยชน์ต้องใช้กำลังหยุดมันเท่านั้น หยุดนะ
อย่านะ
หลีกไปบอกแล้วไงว่าอย่ามาขวางเนี่ย
พอสักทีเถอะนะ เล็งปืนไปที่มนุษย์ด้วยกันแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมา ถ้าการฆ่าฟันกันคือทางออกทางเดียวของปัญหา เรื่องน่าเศร้ามันจะตามมารู้ไหม
ฮะ ฟูจิมิยะ
ได้ยินแล้ว เสียงแห่งชีวิต ของโลก กำลังกู่ร้อง
ใกล้กับหุบเขาในสกอตเดลอาริโซนามีสัตว์ประหลาดปรากฏตัวค่ะ
ในที่สุดก็เริ่มแล้ว
Fighter Team เหรอ
ทีมโครกลับมาถึงแล้วพร้อมรับทุกเมื่อครับ
ทีมโครออกปฏิบัติการ
เค จูริ เกมที่สองเริ่มแล้วไหวกันหรือเปล่า
No problem คราวนี้แหละจะอัดให้อยู่หมัดเลย
สัตว์ประหลาดปรากฏตัวที่อเมริกา รีบกลับมาเร็ว
รับทราบ กามุ ฉันต้องกลับไป Area Base เตรียมออกรบแล้ว
ถ้างั้นผม
ก่อนอื่นพาเขาไปโรงพยาบาลก่อนส่วนจะทำยังไงต่อ พวกนายคิดวิธีเอาเองก็แล้วกัน
ครับ
ขณะนี้ที่สกอตเดลอาริโซนาได้เปลี่ยนเป็นสนามรบแล้ว รถถังของกาดกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกทำลายลงอย่างง่ายดายการโจมตีของหน่วยซิกก็ทำอะไรมันไม่ได้เลยครับสัตว์ประหลาดยังคงมุ่งหน้าอย่างต่อเนื่อง และเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เกิดความสูญเสียเป็นจำนวนมากโดยที่การกู้ภัยนั้นไม่สามารถทำอะไรได้เลยจากนี้ไปสัตว์ประหลาดจะมาถึงเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นครับ
อุลตร้าแมนต้องมาช่วยพวกเราแน่ๆเลย
นายให้พลังนั้นแก่ฉัน แต่ความหมายของพลังนี้คืออะไรกันแน่ ช่วยบอกฉันที
ตอนนี้ฉันชักจะเชื่อแล้วสิ
เอ๊ะเอ๊ะ
การที่ได้มาเจอกันอาจเป็นเรื่องบังเอิญ แต่ว่าการได้มาเจอกันนั้น มันต้องมีความหมายแฝงอยู่แน่ๆ
ความหมายแฝงของการได้มาเจอกัน
ไม่อย่างนั้นแล้วก็ มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยนะสิ
คุณช่วยอยู่ ข้างๆฟูจิมิยะได้หรือเปล่าครับ
Target Lock on.
ฟูจิมิยะ ฉันเองก็เป็นอุลตร้าแมนเหมือนกัน
อ๋ออุลตร้าแมน
ไกอา
ทำไมนายยังคิดจะขัดต่อเจตนารมณ์ของโลกอยู่อีก
เดี๋ยวก่อน นี่คิดจะทำอะไรอีกอะ
สิ่งที่นำพาโลกไปสู่จุดจบ ก็คือความโง่ของมนุษย์ คนที่รู้ทั้งรู้ยังเข้ามาขัดขวาง ฉันจะไม่ปล่อยมันเอาไว้แน่
ถ้ามนุษย์มันโง่นักแล้วก็ทำไมถึงยังอยากเข้าไปช่วยอีกล่ะ
สิ่งที่ฉันต้องการจะช่วย คือโลกใบนี้เท่านั้น
นี่มัน คอมมานเดอร์
ซิซมิ
คาโยกลับมาถึงแล้ว ทีมไลนิ่งพร้อมออกปฏิบัติการครับ
อุ้ยวุ่นวายแล้วว้า
เฮ้ย
ค่ะ
คุณหมอครับช่วยผมด้วยครับ
หมอช่วยตัวเองก่อนแล้ว
ฮะ
เอา
เอาเอา
โอ้ยโอ้ย
เป็นไรหรือเปล่าคะ ลุกดีๆนะคะ
แล้วแล้วแล้ว
อุลตร้าแมน
โอ้ย
ช่วยผมด้วยอุลตร้าแมนรีบมาเร็วเร็ว อุลตร้าแมนช่วยผมด้วยอุลตร้าแมน ไม่เป็นไรใช่ไหม ทำใจดีๆเอาไว้นะ จะช่วยแต่โลกอย่างเดียวใช่ไหม พวกมนุษย์โง่เง่านะไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม ถ้างั้นก็รีบไปเลยสิ
รู้ทั้งรู้ว่าเปล่าประโยชน์ แล้วเรายังคิดจะปกป้อง พวกมนุษย์อีกเหรอ ทำแบบนั้น ยังเรียกตัวเองว่าอุลตร้าแมนได้อีกหรือไง
อ่าพี่ดูนั่นสิ
เจ้ายักษ์สีฟ้านั่นทำไมกันนะ ทุกลำรีบคุ้มกันอุลตร้าแมนด้วย
ถ้าการฆ่าฟันคือทางออกเดียวของปัญหา เรื่องน่าเศร้าจะตามมารู้ไหม
Commander การยุโรปจะปล่อยระเบิดพลังทำลายล้างสูงลงสู่ใต้ดิน ในจุดที่มีสัตว์ประหลาดอยู่ทั้งหมด
ถ้าทำแล้วหยุดพวกมันได้แล้วก็ ให้ทำไปเถอะ
Love you 走り続けていく。輝き見つけるために Let's step by step。雲の切れ間風に透き通る果てしない青空。未来浮かべるたび同じだけ不安に出会うけど、もっと強くなれたら Never cry 願い叶えたくて Love you 走り続けていく。すべての答えはきっとこの胸にあるから Love me 諦めたりしない。輝き見つけるために Let's step by step。
ฉันคืออุลตร้าแมนที่แท้จริง
ผมต่างหากคืออุลตร้าแมนที่แท้จริง นี่จะเป็นการต่อสู้ตัดสินครั้งสุดท้ายของไกอาและอากู อุลตร้าแมนไกอาต่อต่อไป การประจันหน้าที่จะไม่มีแม้วันพรุ่งนี้ นี่คือชะตากรรมอย่างนั้นเหรอ?